กราบสวัสดีครับผมวันนี้ลูกถ่ายแม่ทำนะครับ เราจะมาทำเมนู แกงแคปลาไหลนานะครับ <laughs> ดู ผมดูแล้วมันยังไงมันก็คือกับแก้มอ่ะมันไม่ใช่กับข้าวมันคือกับแก้ม <laughs> ทำยังไงไปดู
อย่าลืมกดติดตามให้ลูกถ่ายแม่ทำด้วยนะคะ Goodbye เย้ กดขี่กดสิ
ขั้นตอนแรกเลยนะฮะก็ต้องใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปนะครับ ดูจี ตามมาด้วยพริกแกงนะฮะที่เราตำใส่ลงไปเลยนะครับ ส่วนผสมก็จะมีพริกแห้งฮะ10 เม็ดหอมแดง1หัวตะไคร้1ต้นข่า6แว่นปลาระโม่1ช้อนโต๊ะนะฮะตำทุกอย่างให้ละเอียดเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำล้างครกลงไปนะครับผมขาดเสียไม่ได้เลยย่อ มันไม่พอก็เติมน้ำสะอาดลงไปด้วยนะครับนี่ ตอนนี้ก็ผัดนะครับผม สูสียูยีนะฮะยูยียูยีแบบนี้นะครับผมหลังจากนั้นก็ให้ใส่น้ำนะฮะ ใส่น้ำลงไปอีกนะครับแล้วรอเดือดแล้วใส่ ปลาไหลลงไปเลยนะครับตอนนี้เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ปลาไหลวันนี้ 3-4 ขีดนะครับผม1ตัว ดูเนื้อแน่นแน่นแต๊ก ไม่ต้องกลัวแล้วแน่นมากๆนะฮะ เพิ่มสีสันนะครับผมใครมีลูกโดดก็ใส่สามารถใส่ลูกโดดได้นะครับผม อันนี้ไม่ใช่ลูกโดดนะอันนี้เป็นพริกแดงเฉยๆนะครับผม มะเขือพวงนะครับแล้วก็มะเขือขื่นลูกน้อยๆนะครับผม หั่นตามชอบได้เลยนะครับ ปรุงรส ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ วันนี้เราจะปรุงแค่อย่างเดียวนะครับแค่ผงปรุงรสอย่างเดียวนะครับ ใครที่ชอบ ชูรสก็ใส่ได้นะครับผมเติมน้ำสะอาดนะฮะ ให้ พอท่วมเนื้อปลาของเรานะครับ ผักแกงแคเนี่ย ผักแกงแคที่เขาขายเป็นมัดที่ตลาดนะครับพี่ๆ มันมีสารพัดผักเลยอ่ะได้หมดอ่ะ10 บาทนะซื้อมาเลยนะครับผมหลังจากนั้นจะค่อยๆคนแบบนี้นะครับพี่ๆเนี่ย งัดขึ้นมา งัดขึ้นมาเนี่ย เป็นแกงแคบ้านๆนะครับง่ายๆแต่วันนี้เป็นแกงแคปลาไหลนะครับผมปกติจะเป็นแกงแคหูหมูหัวหมูอะไรพวกนั้น เนี่ย หลังจากนี้ก็ <coughs> ค่อยๆอันนี้ไปก่อนนะครับเนี่ยรอเดือดแล้วก็ใส่ต้นหอมหั่นนะครับ เนี่ย ใส่ต้นหอมหั่นนี้ตามชอบได้เลยนะครับพี่ๆ ขาดไม่ได้เลยนะครับผมข้าวคั่วนะครับ1ช้อนโต๊ะนะฮะ ใส่เยอะระวังมันหนืดนะครับพี่ๆประมาณ1ช้อนโต๊ะก่อนเนาะ ค่อยๆใส่ไปนะครับผม เรียบร้อยก็ตักใส่ชามพร้อมทานได้เลยนะครับกับเมนูแกงแคปลาไหลนา <laughs> อาหารเหลานะครับผม กับข้าวก็ได้นะ กับแกล้มก็ชั้นเลิศ ชั้นยอดเลยล่ะ ดูจิ โอ้โห สีสันหน้าตาน่าทานไหมล่ะ ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันหน่อยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ลูกถ่ายแม่ทำลาไปแล้ว Goodbye